เป็นเคสผ่าส่องกล้องทางรักแร้เนาะ รักแร้เนี่ยส่วนใหญ่คนที่จะเลือกผ่าทางรักแร้เนี่ยเดี๋ยวลองมาถามกันว่าทำไมเขาถึงเลือกผ่าตัดทางรักแร้นะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ก็
เจ็บมากไหมคะ
ไม่เจ็บมากค่ะแค่ตึงๆเฉยๆค่ะ
ตึงๆเฉยๆใช่ไหมคะ ค่ะเคยผ่าตัดอะไรมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยผ่าตัดเลยนี่ผ่าตัดครั้งแรก
ครั้งแรกเคยครั้งเดียวก็ผ่าตัด ฟัน
ฟันคุด
ฟันคุดอย่างเดียวใช่
ฟันคุดแค่นั้นเองฉีดยาชาเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่เคยดมยาสลบมาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
มีความกังวลอะไรไหมคะเรื่องการดมยาสลบหรืออะไรพวกเนี้ย
กังวล กลัวยาสลบว่าไม่ตื่นอย่างเงี้ย
กลัวไม่ตื่นอะไรเงี้ยอ๋อจริงอ่ะ <laughs> อ๋อโอเค ก็แล้วทำไมถึงอยากเสริมหน้าอกอะนะคะ
เพราะว่าเมื่อก่อน เหมือนกับว่า เป็นคนอวบกว่านี้แล้วก็มีหน้าอกตึงแล้วพอไปออกกำลังกายมาแล้วก็
ค่ะ ครับ ครับ
ลดน้ำหนักหน้าอกมันก็แฟบไป
อ่า
แล้ว
น้ำหนักลดเยอะไหมคะ
ก็จริงๆ58ลดเหลือ50
อ๋อ
ใช่
ภายในกี่เดือนกี่ปี
ภายใน5-6 เดือน
5-6 เดือนโอ้เร็วมากนะคะ
ใช่ เร็วมากใช่
แสดงว่าออกกำลังกายแบบเยอะมาก
ใช่ใช่แล้วก็ หน้าอกมันก็เลยแฟบไปด้วย
อ่า
แฟบไปด้วยแล้วทีนี้เวลาใส่เสื้อเสื้อในอะค่ะ
มันไม่สวย
มันไม่เต็มแล้วมันไม่สวยแล้วแต่งตัวยาก
อ่า ครับผมก็เลยอยากจะทำใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกผ่าทางรักแร้อะคะ
เพราะว่า
ไม่
กลัวว่าตรงนี้มันจะเห็น
ไม่อยากให้เห็นแผล
ไม่อยากให้เห็นแผลแล้วก็เคยเป็นแผลคีลอยด์ตรงนี้แล้ว
อ่า อาก็เลยรู้สึกว่ากลัวเดี๋ยวมันจะมีแผลอีกแล้วก็จะเป็นคีลอยด์อีก
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะโอเคค่ะ ก็ ก็ทีนี้ก็คือว่าคนไข้เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ที่เลิกจะผ่าทางรักแร้ก็คือว่าหลีกเลี่ยงอยากจะมีแผลที่มีแผลตรงนี้นะครับและอีกอย่างถ้าคนที่เป็นคีลอยด์เยอะๆอะไรเงี้ยหรือมีความเสี่ยงเป็นคีลอยด์ก็แนะนำผ่าทางรักแร้จะดีกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรูปทรงของหน้าอกเนี่ยต้องเป็นคนที่รูปทรงหน้าอกปกตินะคะไม่ได้แบบว่าค้อยข้าง ยกข้างหรือแบบว่าฐานหน้าอกไม่ค่อยเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยก็จะทำรักแร้แล้วมันจะไม่ค่อยสวยแต่กรณีคนไข้เนี่ยทำรักแร้จะได้ผลดีแล้วก็สวยนะครับเจ็บมากไหมคะทางรักแร้
ไม่เจ็บมากเลยค่ะอันนี้คือ รู้สึกเจ็บนิดนึงแต่ว่า ลืมเหมือนกับลืมว่ามีแผลตรงนี้จะตึงช่วงหน้าอกมากกว่าใช่
ตึงหน้าอกมากกว่าตรงรักแร้ไม่ได้รู้สึกเจ็บ
มาแค่
ค่ะ
จี๊ดจี๊ดข้างนี้
อ่า ขยับแขนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขยับแขนได้นะคะอา
ค่ะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะก็จริงๆรักแร้ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นส่องกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่ได้เจ็บเหมือนสมัยก่อนเนาะมันก็จะไม่ได้แบบว่าโอ้โฮต้องมีสายระบายเลือดนี่ก็ไม่มีสายระบายเลือดอะไรนะคะแผลก็ไม่ได้มีเลือดออกแล้วก็ไม่ช้ำอะไรเลยเมื่อกี้ลองเปิดดูยังคะ
อ่า โอเค เอ่อ แผลเหรอคะ
ไม่ต
อ๋อ อ๋อดูใช่ใช่ใช่ดูแล้วไม่ได้ช้ำแค่บวมตรงนี้
รงหน้าอกดูแล้วไม่ได้ช้ำอะไรนะ ตรงข้างบนนะคะเพราะว่าใส่ใต้กล้ามเนื้อตอนแรกมันจะบวมๆข้างบนค่ะแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยค่อยลงมาเรื่อยๆนะคะอันนี้คนไข้ก็ใส่บราไว้นะ
ใช่
เนี่ยเนาะพยายามใส่ไว้ช่วงเดือนแรกอะใส่ไว้ตลอดเท่าที่เป็นไปได้นะคะใส่ไว้ตลอดแล้วก็ไม่ต้องรัดสายรัดแน่นมาก
ค่ะ
นะคะยังไงมันจะลงมาเองตามแรงโน้มถ่วงค่ะ
โอเค
นะคะมันจะลงลงลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ทรงจะเข้าที่100%เนี่ย3-6 เดือนค่ะ
โอเค
เนาะตรงรักแร้เนี่ยอาจจะอาบน้ำลำบากนะคะอาจจะไม่สามารถจะ ปิดเป็นแผ่นกันน้ำได้100%นะคะก็ต้องระวังระวังเลี่ยงๆอย่าให้น้ำมันโดนแค่นั้นนะคะ
โอเค
นะคะแล้วก็อีก4-5 วันก็แกะพลาสเตอร์ออกเลยแผลก็จะแห้งค่ะช่วงแรกแผลจะนูนๆนิดหน่อยนะคะแล้วก็นานๆไป3 เดือนเนี่ยมันจะเรียบเองค่ะไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน
โอเค โอเคค่ะ
นะข้างในมันเป็น ไหมละลายนะคะใช่ค่ะ
ไม่ละลาย
นั่นแหละค่ะอยากจะถามอะไรไหมคะทานอาหารได้ทุกอย่าง
โอเค เออ จริงๆไม่มีคำถามเพราะดูรีวิวมาเยอะมาก
เดี๋ยวเยอะมากนะคะ โอเคค่ะก็ตามคำตอบเดิมๆ
<laughs> ใช่
<laughs> ถามเดิมๆตอบเดิมๆก็ประมาณนั้นนะคะกินอาหารสุกสะอาดกินได้ทุกอย่างนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะโอเค
ห้ามกินอาหารทะเลดิบเดือนหนึ่งแค่นั้นแหละนอนธรรมดาได้นอนตะแคงได้อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ไม่ต้องทำแผลอะไรเลยปล่อยเขา
โอเคค่ะ
นะคะ จ้ะ
ถามนิดนึงค่ะพูดถึงดูรีวิวมาเยอะ
ใช่
<laughs> หาข้อมูลยังไงบ้างอะคะก่อนเสริม
ก็จริงๆตอนแรกหาข้อมูลทาง Google เสริมหน้าอกอะไรอย่างนี้แล้วก็มีคลินิกเยอะมากแล้วก็ส่งข้อความไปให้แต่ละคลินิก แล้วต่อไปก็คือคุยให้หมดเลยแล้วก็ไปดู Instagram รีวิวแล้วก็ ไม่รู้ว่าดึงดูดกับวันใหม่คลินิก
อ่า
<laughs> ใช่ ก็เลยแล้วก็เห็น ไม่รู้ว่า รู้สึกดีแบบสบายใจ
อืม ค่ะ
ไม่มีสายเดรนแล้วก็ผ่าตัดที่โรงพยาบาลด้วย
อือหือมันก็ตอบโจทย์เรา
แล้วก็ ใช่แล้วก็ หน้าอกคนไข้ที่ออกขึ้นมาก็ดูแบบส่วนมากก็ธรรมชาติมาก
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ยังไงรบกวนเวลาแค่นี้นะคะ
ค่ะ
จ้ะหายไวๆนะคะแล้วไงเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
เนื่องจากคนไข้อยู่แถวโรงพยาบาลเนี่ยมาตรวจที่โรงพยาบาลได้นะครับ 5-7 วันเดี๋ยว
อืม ได้ค่ะ
วันนี้ตอนกลับแอดมินก็จะโทรหานะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ ไลน์ลองดูเวลาที่เราสะดวกอะค่ะแล้วมาตรวจมาครั้งแรกก็คือมาตรวจดูว่ามีช้ำมีอะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็มาดูแผลแค่นั้นเองค่ะ
โอเคค่ะ
จ้ะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก อืม
โอเค
ได้เลย
อันนี้
ขอบคุณครับ